ตอนที่ 6 ห้องสี่เหลี่ยมเก่าแก่ พัดลมเพดานคร่ำคร่ากำลังทำงานอย่างช้าๆ เหมือนดังความเหนื่อยล้าที่ปรากฏบนใบหน้า ฝรั่งวัยกลางคนผู้นั่งมองหน้าชายหนุ่มวัยคราวลูก แดน คุณทำหน้าเหมือนกำลังสงสัยอะไรอยู่ ชายหนุ่มยิ้มเหนื่อยๆอัดควันบุหรี่เข้าปอดแรงๆ แต่ไม่พูดอะไรเลย ทอมย่นหัวคิ้ว รอยย่นตรงหน้าผากเพิ่มขึ้นมากมาย คุณสงสัยว่าทำไมเที่ยวนี้ผมถึงยอมให้เบกกี้ตามคุณไปใช่ไหม เปล่า ผมรู้ว่าคุณห้ามเธอไม่ได้ ชายหนุ่มยวน บีก้นบุหรี่ลงบนที่เขี่ยบนโต๊ะ เพราะตอนนี้เธอโตเกินกว่าที่คุณจะสั่งเธอได้แล้ว งั้นเหรอพ่อหนุ่ม ทอมยิ้มเจ้าเล่ห์ แดนเกลียดรอยยิ้มอย่างนั้น มันทำให้นึกถึงพ่อมดแก่ๆในนิทาน จากข้อมูลที่คุณให้ผมไปศึกษา ผมไม่เข้าใจว่า แนวรบทางไทยใหญ่กับพม่าจะมีอะไรให้คุณขายได้ มันเป็นเพียงความขัดแย้งเล็กๆเท่านั้นเอง เทียบไม่ได้เลยกับสงครามเวียดนาม เวียดนามยังไม่พอให้คุณขายหรือทอม ผมสงสัยคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ชายหนุ่มล้วงบุหรี่อีก แต่ชะงักไว้ หรืออเมริกาคิดจะเข้าไปปลดแอกพม่าเหมือนเวียดนาม สีหน้าไม่เปลี่ยน เปลือกตาไม่กระพริบด้วยซ้ำ ชายกลางคนส่ายหน้า อะไรที่ทำให้คุณคิดอย่างนั้นแดน ไม่รู้สิ อาจจะเป็นสังหรณ์มั้ง ถ้าอเมริกาชนะในเวียดนาม ลาว ให้ผมเดา ประเทศต่อไปที่เหมาะจะลงทุนในธุรกิจสงครามควรจะเป็นพม่า เรื่องนี้เพนตากอน ปิดคุณไม่ได้เหมือนเคย จริงไหมทอม ชายหนุ่มยิ้มเยาะระคนความรู้สึกเศร้าสร้อยบางอย่าง คุณคิดมากเกินไป ผมไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรอกแดน ผมเป็นเพียงหัวหน้าโต๊ะข่าวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้น ชายวัยกลางคนปฏิเสธ แต่เหมือนจะกลัวชายหนุ่มแย้ง จึงโบกมือเป็นเชิง ไม่ให้เขาพูด แนวรบด้านนี้ไม่มีอะไรรุนแรงอย่างที่คุณว่า อาจไม่มีอะไรให้ขายหรอก แต่มันเหมาะสำหรับการปฐมนิเทศนักข่าวสงครามฝึกหัด มันไม่เสี่ยงอะไรมากนัก คุณว่าไหม ผมไม่มีความคิดเห็นเรื่องนี้ พม่าไม่เคยตีเมืองหางอย่างจริงๆจังๆสักที เป็นการทำตามนโยบายทางทหารให้ผ่านๆไปแต่ละปีเท่านั้น เจ้านายฝรั่งพยายามอธิบาย แต่มีเด็กหลายคนจะถูกส่งไปเวียดนามไม่ใช่หรือ พวกนี้ยังเด็กเกินไปนะทอม ยังไม่เข้าใจสงคราม พวกเขามีแต่ความกระหาย ความกล้า และก็บ้าบิ่น ไอ้ที่จริงเรื่องนี้มันไม่ใช่โครงการอะไรของผมหรอกนะ แต่ในฐานะเพื่อนร่วมงานเก่าแก่ ผมอยากให้คุณคิดให้รอบคอบอีกครั้ง แดนจุดบุหรี่อีกมวนเมื่อทนอยากไม่ไหว ครุ่นคำนึงถึงภาพที่พบเห็นเมื่อมาถึงสำนักงานวันนี้ในห้องโถงรับแขก เด็กหนุ่มหลายคนบ้างนั่งบ้างยืน จับกลุ่มฟังรุ่นใหญ่เล่าเรื่องราวในการทำข่าวสงครามอย่างออกรสออกชาติ บางครั้งก็เอ่ยขึ้นเสียงดัง กระเฮี้ยนกระหือราวกับเขาเป็นนักฆ่าเสียเองไม่ใช่นักข่าว สัน ทอมเอ่ยขึ้นอีก What will you tell me? ชายกลางคนพลอยจุดบุหรี่อีกมวน ต่างคนต่างรมกัน เวียดนามเป็นสงครามที่มีอะไรหลายๆอย่างเฉพาะตัว มันไม่เหมือนกับที่อื่นๆ ที่คุณเคยสัมผัสมา ผมไม่รู้จะอธิบายอย่างไร มีแต่คนที่คลุกอยู่กับมันนานๆ เท่านั้นที่จะรู้จักมัน ผมจะบอกอะไรคุณบางอย่างนะเพื่อนรัก แดนยิ้ม เขาใช้คำว่าเพื่อนรักกับทอม กลบคำว่าสั่นที่ทอมใช้กับเขา ผมและเพื่อนๆหลายคนที่คุณเรียกว่ามือดีนะ เรามีอะไรคล้ายๆกันอย่างหนึ่ง อาจเป็นสัญชาตญาณ ลางสังหรณ์ Sixth Sense ไอ้เจ้าสิ่งนี้แหละที่คอยเตือนให้รู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น มันเหมือนกับสัญชาตญาณระแวงภัยของสัตว์ป่าก็เป็นได้ Go on, boy. เด็กหนุ่มเหล่านี้ยังไม่มี Sixth Sense เขามีแต่ความกล้าบ้าบิ่น กระหายลาภยศและชื่อเสียง ถ้าคุณส่งเด็กพวกนี้ไปเวียดนาม จะเป็นอันตรายต่อเพื่อนๆผม รวมทั้งตัวเด็กเองด้วย ความอิสระในการทำงานของเพื่อนผมจะลดลง จะต้องพะวงกับภาระที่คุณยัดเยียดใส่มือเขา ผมห่วงข้อนี้จริงๆ ฝรั่งกลางคนทำเสียงครึ่งไทยครึ่งฝรั่ง อยู่ในลำคอ รอยย่นที่หน้าผากเพิ่มขึ้นอีกครั้ง แนวรบเวียดนามกับลาวกำลังขยายตัว พอๆกับการขยายตัวของข่าวทางด้านนี้ ตอนนี้คู่แข่งเราเพิ่มมากขึ้นนะแดน ถ้าผมไม่เร่งสร้างเด็กพวกนี้สักวันเราจะสูญเสียความเป็นผู้นำ ในความคิดของคุณ คุณ คิดว่าผมควรทำอย่างไร ชายหนุ่มใช้มือขวาที่คีบบุหรี่ ถูไปมาบริเวณหน้าผากอย่างใช้ความคิดก่อนจะกล่าว ถ้าเป็นผม ผมจะส่งเด็กๆพวกนี้ ไปอยู่กับพวกที่คุณบ่นว่าไม่ค่อยจะได้เรื่องได้ราว ที่อยู่แถวๆเขตรอยต่อแนวหลังของสมรภูมิ คุณรู้ไหมทอม คนที่คุณคิดว่าเป็นหมาล่าเนื้อแก่ๆไม่ได้เรื่องได้ราวพวกนี้นะ หลายคนยอดเยี่ยมยิ่งกว่าประดามือดีๆของคุณ รวมทั้งผมด้วย ข่าวเด็ดๆที่เขาหามาให้คุณ ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญอย่างที่คุณเข้าใจ ชายหนุ่มเว้นช่วงดื่มน้ำ แต่คนพวกนี้ ไม่อยากเสี่ยงกับสงครามจริงๆหรอกทอม ทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะอยู่แถวไส้งอน คุณเข้าใจไหมทอม 90% พวกเขามีครอบครัวกันแล้ว ถ้าเป็นผม ผมก็จะทำอย่างพวกเขา คุณไม่มีครอบครัว คุณอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ แต่ผมมีแม่ ผมเข้าใจพวกเขาดี บางครั้งที่เขาคุยโม้โอ้อวด จนเป็นที่น่าหัวเราะเยาะของใครต่อใครนั่น นะ ผมรู้ว่ามันเป็นความขมขื่นสิ้นดีของเขา Go on, son. ผมเกลียดไอ้คำนี้ของคุณชิบเป๋งเลยทอม Go on, boy, please. แต่สำหรับผม พวกเขานั่นแหละ ที่มีความเป็นมนุษย์ ที่มีความเป็นคน ถ้าคุณส่งเด็กๆพวกนี้ไปให้เขา คนเหล่านี้จะภูมิใจมาก ที่คุณมองเห็นคุณค่าของพวกเขา เด็กๆจะได้เรียนรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี และถ้าเด็กพวกนี้เป็นเหยี่ยว เขาจะบิน ได้ด้วยตัวเขาเอง แม้ว่าตัวที่ฟักมันออกมาจะเป็นนกอะไรก็ตาม ก่อนออกจากสำนักงาน แดนเดินเข้าไปยกมือไหว้นักข่าวรุ่นพี่ 2-3 คน ที่นั่งอยู่ในห้องโถง พูดคุย สนทนาซักถาม ให้ความเคารพนับถือในฐานะพี่พอสมควรแก่เวลาก็ขอตัว แดนออกจากสำนักงาน ทางประตูด้านหน้า สายตามองเห็นเพียงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เห็นคำปลุกขวัญ ปลุกใจรักชาติต่อต้านคอมมิวนิสต์ ของจอมพลถนอมกิตติขจร นายกรัฐมนตรี ขณะที่กำลังจะอ่านข้อความให้จบ ข้อมือด้านขวาถูกใครคนหนึ่งคว้าไว้ ไม่ต้องหันหน้ากลับมามองก็รู้อยู่แก่ใจ เบกกี้ คุณเห็นธนงกับประจวบไหม เรียบร้อย แม่สาวพูดพร้อมฉีกยิ้มหวานให้ชายหนุ่ม แดนทำหน้ายุ่งด้วยความไม่เข้าใจ แปลว่าอะไรเรียบร้อย เรียบร้อย ก็แปลว่า ฉันนัดกับพวกเขาไว้เรียบร้อยแล้วว่า จะไปกันยังไง หล่อนถอดแว่นดำมองเห็นในตาสีฟ้าคราม น่า ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น กระเป๋าของคุณกับฉันก็ฝากเขาไปเรียบร้อยแล้วด้วย แม่มสาวฉอเลาะ พลางยิ้มภูมิใจในหัวคิดของตน นี่ธนงกับประจวบไม่ใช่คนใช้ของคุณนะเบกกี้ ของของใคร คนนั้นก็ต้องรับผิดชอบเองสิวะ ดาริ่ง คุณจะมีปัญหาทำไม เขาสองคน ไม่เห็นจะมีปัญหาเลย แท็กซี่แท็กซี่ แม่มสาว โบกเรียกรถแท็กซี่ ที่กำลังชะลอเข้าเทียบฟุตบาท รีบจูงมือชายหนุ่มเดินขึ้นรถ โดยไม่สอบถามราคาค่าจ้าง มันทำให้ชายหนุ่มอดที่จะนึกถึงหน้าตาท่าทางของสองหนุ่ม ที่จะต้อง ขนกระเป๋าของหล่อนไม่ได้ ตั้ง3 ใบใหญ่ๆ เมื่อเช้าหล่อนเพิ่งไปเก็บ ออกมาจากโรงแรมหรู ที่เปิดห้องไว้ถึง3 วัน แต่พักจริง แค่วันเดียวเท่านั้น ลูกเศรษฐีอเมริกัน เที่ยงเศษ ประจวบกับธนง ออกมาจากห้องสี่เหลี่ยมที่ใครบางคนในสำนักงานเรียกว่าห้องเย็น ความคับคั่งที่โถงใหญ่ของสำนักงานเบาบางลงมาก นภา สาวสวยโอเปอเรเตอร์ประจำออฟฟิศลงไปกินข้าว ป้าบัว แม่บ้านเก่าแก่นั่งสับประงก คนแก่ๆมักง่วงช่วงสายๆหรือบ่ายๆแต่ทำไมทอม ไม่ค่อยเหมือนคนแก่คนอื่น ไม่ค่อยมีใครเห็นทอมง่วง หรือทอม อาจง่วงเหมือนกันแต่ไม่มีใครเห็น พ่อมดการข่าวผู้นี้ มีห้องหับเฉพาะตัว เป็นอาณาจักรส่วนตัวที่ขลังลึกลับ ไม่ค่อยมีใครกล้าเคาะประตูห้องนั้น เว้นแต่ทอมจะเรียก ไปไหนดีวะนง กว่ารถไฟจะออกก็เย็น กูว่า ขนของคุณรีเบคก้ากับพี่แดนไปไว้ก่อนเหอะ กูนึกว่าจะได้ขึ้นเครื่องบินไปเชียงใหม่ น้อยดันให้ตั๋วรถไฟ ถึงว่าสิวะ กูว่ามันทะแม่งทะแม่งไงชอบกล เรื่องนี้ต้องเป็นข่าว พอพอไอ้เตี้ยธนงตบหัวเพื่อนอย่างไม่เกรงใจ จะอะไรกันนั้นวะ ข่าว ก็สิบนะสิ จ้างอีกหมื่น ทอมก็ไม่ลงให้มึง อาจเป็นไปได้อีกอย่าง ประจวบจิ้มพุงเพื่อนเอาคืน นานแล้วกูเคยได้ยินพี่แดนพูด นักข่าวสงคราม แช่ได้อีกวันก็คืออายุได้อีกวัน กูว่าพี่แกเครียดว่ะ เบื่อเบื่ออยากอยาก อย่างไรพี่กลกับไอ้อาชีพนี้ คงคิดเรื่องครอบครัวละมั้ง กับครูมะลิ ก็ยังคาราคาซังกันอยู่ ปาเข้าไป35ละมั้งพี่เรา ไม่ถึงหรอกมึง แต่ พี่แกชอบเก๊กหน้าให้แกนั่นเอง ลงมาที่ลานจอดรถด้านหลังของตัวตึก เฟียสหน้าหนูสีขาวของลูกสาวเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทม์โพสต์ยังคงจอดอยู่ หนุ่มวัย22-23ทั้งคู่ช่วยกันเอากระเป๋าลง ประจวบรู้สึก ยุ่งยากใจ กระเป๋าแต่ละใบของแม่มสาวช่างใหญ่โตอะไรปานนั้น แม่ง ยังก็จะย้ายบ้าน ขยับกล้องห้อยคอเล็กน้อย ทำท่าจะอุ้ม แต่อุ้มไม่ไหว ไอ้นง มึงเอาลงแล้วกัน กูเอาของพี่แดนลง กูว่าไปหัวลำโพงกันเลยนะ ธนง คนตัวสูงขนาดชายไทยทั่วไปลากกระเป๋าใบใหญ่ทุลักทุเล ของเยอะขนาดนี้ ขืนไปขึ้นสามเสนคงไม่ทัน แม่งจอดรับเดี๋ยวเดียว กึ่งลากกึ่งยกตามพื้นคอนกรีต กระเป๋าแต่ละใบสูงถึงเอวประจวบ เจ้าหนุ่มตัวเล็กรู้สึกอึงอิดขุ่นมัว นี่นักข่าวนะเว้ย นักข่าวสงครามซะด้วย เห็นกูเป็นคนใช้หรือไงวะ มึงคอยดูนะ สักวัน กูจะเอาขนมปังยัดไส้พริกขี้หนูให้แม่งแดก แดดจัดจ้าอากาศค่อนข้างร้อนระอุ หน้าตาเจ้าหนุ่มตัวเล็กดูตลก ท่าทางทุลู่ถูกังอยู่กับกระเป๋ายิ่งดูตลกมากกว่า ประจวบเป็นคนตัวเล็กผอมบาง สูงไม่ถึง160 เซนติเมตร กระเป๋าแหม่มสาวเมื่อตั้งตรง ระดับหูหิ้ว อยู่ต่ำกว่าเอวของเขานิดเดียวเอง ท่าน้ำ แหม่มสาววุ่นวายอยู่กับการตกลงกับเจ้าของเรือหางยาว ถึงสถานที่ที่หล่อนอยากจะไป ชายหนุ่มมองหล่อนด้วยความขบขัน แหม่มสาวแต่งตัวเซ็กซี่สุดเหวี่ยง นุ่งกระโปรงบานย้วย มีจับมีจีบอะไรรุดๆที่เอว เป็นชุดที่ออกแบบมาให้ไม่มีแขนเสื้อ อวดลาดไหล่และ โนเนินรำไร หล่อนใช้ผ้าบางๆอะไรสักอย่าง ตวัดพาดพอไม่ให้อุจจาระ ใส่ส้นสูงแหลมปริ๊ด กิริยาท่าทาง มั่นอกมั่นใจสไตล์สาวอเมริกัน จนเธอเจรจาสำเร็จจึงได้กวักมือเรียกเขาให้ลงไปที่โต๊ะคอนกรีต โต๊ะลอยกระเพื่อมตามกระแสคลื่น จากเรือ หลากหลายริมน้ำ แหม่มสาวเหมาเรือหางยาวทั้งลำ ก็เลยมีเพียงเธอและแดนเท่านั้น เป็นผู้โดยสาร แม้แดนจะนั่งเรือหางยาวมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่เขาต้องนั่งตามลำพังไม่มีผู้โดยสารคนอื่น จากแหม่มสาวจอมกวนผู้นี้ แดนรู้สึกแปลกๆ เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ ครึ้มใจปนหยิ่งผยองลำพองใจอย่างไรพิกลอยู่ เงินนี่เนาะช่างบันดาลอะไร อะไรได้ง่ายๆ อดคิดไม่ได้ว่าวันหนึ่งถ้าเขาร่ำรวย เขาจะกล้าเหมาเรือทั้งลำขี่เล่นคนเดียวหรือไม่ หนุ่มไทยกับแหม่มสาว นั่งแนบชิด ในซองที่นั่งกลางลำเรือ หญิงสาวเอียงศีรษะซบไหล่ซ้ายชายหนุ่ม แดนอดรู้สึกวาบหวิว ไม่ได้ เหลียวหน้ากลับไปมองคนขับเรือ ชายกลางคนชูนิ้วเป็นรูปตัววี ในมือซ้าย ขึ้นพร้อมรอยยิ้มจริงใจเหมือนจะบอกว่า เอาใจช่วยเต็มที่ แดนหันหน้ากลับ ถามแข่งเสียงเครื่องยนต์และเสียงคลื่น จะไปไหนเบกกี้ อยุธยา อยุธยา ชายหนุ่มอุทานดังลั่น ฉันทำอะไรผิดหรือแดน แหม่มสาวชักร้อนตัว ผงกหัวขึ้น ฉันไม่เคยไปอยุธยา มันเป็นเมืองหลวงเก่าของคุณไม่ใช่หรือ คิงนเรศวร หล่อนยกนิ้วหัวแม่โป้ง He was very brave man, okay? แต่ตอนเย็นเราต้องไปเชียงใหม่นะ จะกลับทันหรือ ใครบอกว่าเราจะกลับ เที่ยวเสร็จก็ดักรถไฟที่อยุธยาได้เลย ยังไงยังไงรถไฟก็ต้องผ่านอยุธยา ฉันรู้ คุณรู้อะไรอีกเบกกี้ เจ้าหล่อนทำเสียงกำกวมคล้ายทอม แล้วก็ซบลงกับไหล่หนาปึ๊กเนื้อแน่นของเขาตามเดิม ชายหนุ่มส่ายหน้า อิดหนาระอาใจกับความดื้อซนและแผลงของหล่อน หมดสิทธิ์จะโต้แย้งหรือคัดค้านใดๆทั้งสิ้น แม่มสาวผู้นี้เหมือนเป็นดาวข่มเขา ชายหนุ่มเอนศีรษะเข้าพิงกับเสาเล็กๆที่ตั้งรับกับโครงหลังคาเรือ อยากจะหลับสักงีบแต่ไม่วายที่แม่มสาวจะโวยวาย คุณเอนตัวหนีฉันทำไม กำลังสบายๆ เอาไหล่คุณมานี่